สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาขึ้นหลังคาครับนี่ มาตัดต้นไม้ครับตัดได้ หลายเติบแล้วครับพอดีผมตัดที่แรกคลิปมันบ่อัดครับลืมเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ตัดไปได้หลายเติบแล้วครับนี่ ต้นไม้ทั้งหลังคาครับนี่ มันเป็นไม้ที่มันเอียงมาใส่หลังคานะครับเนาะมันจะล่มครับพอดีหนาฝนมันหนักครับผมผมก็เลยมาตัด นี่ครับ มาลองเลื่อยนะครับจำได้ครับผมเฮ็ดคลิปอ่าโดนแล้วครับเป็นปีแล้วเนาะคลิปที่อ่าทดสอบ เลื่อยตัดไม้นะครับเนาะสองพันกว่าบาทครับ นี่ครับ ตัดได้อย่างนี้เลยครับนี่ ยอดครับ ถือว่าผ่านนะครับนี่มาเบิ่งเลื่อยกันครับ ตัดไม้ออกจากหลังคาครับสวยอ่อนแสงครับเนาะนี่ครับ นี่ครับเลื่อยครับ โอ้เห็นบ่ครับผมไม่มาเห็น ยี่ห้อนี้ครับซื้อมาสองพันสองพันสองร้อยเนี่ยแหละครับจำบ่ผิดนะครับเนาะนี่ครับ ผลงานครับผม ใช้เวลาบ่โดนครับเลื่อยเขาดีครับ เดี๋ยวใส่ผู้จัดการมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผู้จัดการผมไม่ใส่บัว อันนี้ตัดไปแนวนึงครับเมื่อกี้น้ำมันมันเบิดครับนี่ ผู้จัดการ มาตัดเนี่ยมามาถ่ายคลิปให้นะ ตรงเนี้ยครับมันสี มันใหญ่นะครับเนาะนี่ จริงๆบาเลยมันเขาก็ถึงครับนี่ ต้องต้องตัดอ้อมเอาครับ ครับบาเนี่ยมันแค่ สิบเอ็ดนิ้วครึ่งครับ เมื่อกี้ตัดไปเลยนึงครับน้ำมันมันเบิดเติมน้ำมันแล้วเดี๋ยวมาลองกัน บอกขั้นเดี๋ยวเติมน้ำมันครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง <laughs> น้ำมันกันนี่ครับ เบนซิน ผสมอ่าออโต้ลูปครับเติม โอ้เฮียเฮียมือสั่น เต็มเป๊ะ เมื่อกี้เติมไปที่นึงเต็มแบบนี้แหละครับเนี่ยตัดได้ประมาณคุณครับได้ไปเบิ่งนะคุณเทิงคุณ มันต้นใหญ่นะครับเนาะมันอ่ามันหนา อ่ะเฮียฟังมัน ปิดเปิดเครื่องทีนี้ปุ่มปิดเปิด นี่ครับผม สิยากหน่อยนึงเนาะ ต้นใหญ่ครับแล้วก็ ต้องตัด อ้อมเอาครับ หน่อยเดียวครับจะขาดแล้ว ต้องตัดทั้งใต้กันสักน้อยนึงครับ ผมกะ มือใหม่นะครับเด้ออย่าว่ากันครับพอดีผม โดนๆได้ตัดครับนี่ครับผมเรียบร้อยครับ สังเกตมั้งครับจะมีหากโคนครับเนาะ ขึ้นมาตรงใจใหม่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ